สวัสดีค่ะเพื่อน พัทยาหนาวแล้ว ทุกคน อากาศเย็นมากเลย หนาวมาก เลยต้องรีบเอา เสื้อที่เรา ไว้ใส่หน้าหนาวนะคะ มาใส่วันนี้นะคะ ก่อนที่หน้าหนาว เขาจะ ผ่านไปนะคะ ทุกคนวันนี้ หนาวก็เลย เอามาใส่ให้ดูนี่คือ ชุดหน้าหนาวของเราที่เราจะ <laughs> เอาไปใส่ที่เยอรมันนะทุกคน เอาใส่นิดนึง วันนี้เรากินอะไรกันทุกคน กินซุป นี่ทุกคนเราทำซุปร้อนๆนะคะ หน้าหนาวต้องทานซุปนะทุกคน ร่างกายจะได้อบอุ่น อร่อยมาก เราก็ ดัดแปลงเหมือนเดิมนะทุกคน ทำคล้ายๆแบบซุปเกาหลี แต่เราก็อยากใส่อะไรเราก็ใส่ลงไป จะมาชิมให้ดูสัก 2-3 คำนะคะทุกคน ทำง่ายมากเลยนะ ทุกคน อร่อยมาก ไข่ ทุกคน ใส่ไข่2ใบลงไป เช่นเคยนะคะ อากาศหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพกันนะทุกคน ทานอาหารร้อนๆนะคะ ร้อนๆอุ่นท้อง ทานอาหารร้อนๆ ซุปร้อนๆนี่ชีวิตของเรา ทำให้ชีวิตมีพลังนะทุกคน อากาศเย็น ไม่ต้องไปทานอาหารเย็นนะทุกคนเนาะ ชอบผักชอบเห็ดใส่ลงไปเลยชอบเนื้อสัตว์ใส่ลงไปเลยทุกคนง่ายมากเลย ก็จะมีซอสของญี่ปุ่นนะ ใส่ลงไปเลย1ช้อนนี่โอ้โหเข้มข้น ได้กลิ่นไอของอาหารเกาหลีนะทุกคน อร่อยมาก เราทานเสร็จแล้วก็จะถอดชุดนี้ออกแล้วก็ไปลงสระนะทุกคน คือ ใส่นิดนึง เดี๋ยวจะไม่ทันหนาวนะทุกคนเนาะ ใส่เก็บไว้ให้เป็น ความทรงจำว่าครั้งหนึ่งพัทยาหนาวทุกคน ที่จริงร้อนแล้วนะทุกคนเหงื่อออกแล้ว กินซุปร้อนๆมันต้องได้บรรยากาศ ของหน้าหนาวนะทุกคนเนาะ คิดถึงอะไรคิดถึงข้าวจี่เลย กระเด็น ขออภัย ทุกคนอร่อยมาก โอเคนะคะ มาทักทาย ในวันที่อากาศหนาวของประเทศไทยนะคะทุกคนพัทยาก็หนาวนะทุกคนโอเคลาไปก่อนบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะให้เพื่อนดูแลสุขภาพนะคะหน้าหนาวทานอาหารร้อนนะคะ ใส่เสื้อผ้าให้ร่างกายอบอุ่นนะคะโอเคลาไปก่อนบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ Ciao ciao auf Wiedersehen Tschüss Tschüssi.